หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้นะครับ BTC Bull Run นะครับเราก็ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน นะ เราก็ต้อนรับการ ดำรงตำแหน่งของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่จะขึ้นพิธีสาบานตน จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแต่เพียงแต่ ยินดีด้วย สำหรับคนที่ เป็นสายโฮจริงๆโฮ BTC นะ เราก็ ตั้งใจที่จะเล่น BTC เนี่ยในเทรนขาขึ้น นะครับไม่เล่นแบบ ไอเขาเรียกว่าเอา ความฉาบฉวยของตลาดนะครับ ก็ทำให้เราเห็นเลยว่า ยังไง BTC ก็มาแน่ ถึงแม้ว่ากูรูหลายคนเนี่ยจะบอกว่า BTC เนี่ยหมดรอบแล้ว ไม่เกิน แสนแปดพัน แน่นอน โอ้ยมาช่องใหญ่ด้วยนะครับทุกคนกลัวในตอนนั้นตอนนี้ทุกคนแฮปปี้แล้วเรียบร้อยสายโฮไม่ต้องกลัวครับ ส่วน เทรดเดอร์ day trade นะครับก็จะใช้ จังหวะและความฉาบฉวย ตอนที่ตลาดไม่มีความแน่นอน เราก็พยายามบอก indicator ว่าตรงนี้ต้องลง สำหรับโลกคริปโตผมบอกได้เลยนะครับผมก็เล่นสาย future เหมือนกัน ไม่มีอะไรที่ จะสามารถ เดาได้สำหรับตลาดคริปโตคริปโตไม่ใช่ ไม่ใช่ forex นะครับเราก็ไม่ใช่หุ้น นะ คือถ้าเกิดจะเล่นเนี่ย สายโฮจะได้เปรียบ นะครับแล้วก็ อ่าเล่นเนี่ยยิ่งมีความอดทนยิ่งได้เปรียบ นะ หรือถ้าเกิดคุณอดทนไม่พอแต่ใช้จังหวะของตลาดเนี่ย รู้ว่า ความมั่นใจแบบนี้มาแน่ตามสถิติมาแน่ ก้าวมาแน่ ตลาดนะครับก็จะ ให้ เครดิตหรือให้รางวัลสำหรับคนนั้น ตอนนี้เรา ทำให้เราเห็นนะว่าตลาดคริปโตเนี่ยนะครับกำลัง bull run Bitcoin สามแสนห้า สองแสนห้าถึงสามแสนห้านะครับปีนี้ ใครจะพูดถึงแปดแสน หกแสน หนึ่งล้านผมไม่สนนะครับผมเอาความเป็นไปได้ นะครับในการขึ้นแต่ละรอบฉะนั้น ยินดีด้วยครับซิงเจียยูหีซิงเฮียผู้ใจ สำหรับ เทศกาลตรุษจีน นะครับเทศกาลตรุษจีนก็ถือว่าเป็น อีกเทศกาลหนึ่งที่จะเข้ามาในในปีหน้าเอ่อในปลายเดือนหน้าเอ่อปลายสัปดาห์หน้าแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ ตลาดคริปโตก็ขึ้น หลายคนมองแค่เรื่องของสหรัฐอเมริกา มองแค่การเก็งกำไร แต่ตอนนี้มีฝั่งจีนแล้วนะครับ มีทางฮ่องกง นะ จะเข้ามาเป็นตลาดร่วม ธรรมดาแล้วนะ ในช่วงตรุษจีน ตลาดจะไม่ขึ้นนะ จะเกิดความผันผวน ยกเว้นบางปีนะครับ แต่ครั้งนี้หยุดไม่อยู่นะครับ ตลาดมาแล้ว กระทิงมาแล้วนะครับ ไม่ต้องรอ พิธีโดนัลด์ทรัมป์สาบานตนแค่ตอนเช้า แล้วตีห้าโดนทุบสักนิดหน่อยนะครับ เราก็ขึ้นไปต่อ สำหรับใครที่อดทนพอ แข็งแกร่งพอ คนนั้นคือผู้ชนะ นะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก สำหรับ xrp กลับตัวแล้วนะครับ ใครเก็บที่ราคา สองจุดแปด ดอล ตามที่ผมพูดในกลุ่มนะ ผมพูดในกลุ่มนะคือ ฐานของมันคือ สองจุดแปด ดอล ใครเก็บราคานั้นทัน คุณคือผู้ชนะ นะครับ ในรอบนี้ นะครับ ราคาที่จะต่ำลงมากว่านี้ไม่มีแล้ว ยกเว้น xrp ไม่ไป แล้ว Bitcoin ไปตัวเดียวนะครับ แต่ส่วนตัวผม ผมว่าน่าจะเอาไม่อยู่ นะครับ xrp น่าจะไปตอนนี้โซ โซโลนา กำลังที่จะมีการ อัปเกรด นะครับ มีโปรเจกต์ออกมามากมาย นะ ถึงแม้ตอนนี้จุ๊บกับจีโต้จะมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ เตรียมตัวนะครับสำหรับ Dogecoin ในช่วงตรุษจีน นะครับปลายเดือนนี้แหละ ก็จะพุ่ง นะครับ จะเป็นราคาเมกะเทรนเลย อาจจะเดือนหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็เราจะได้เก็บเหรียญมีมด้วยกัน เราจะได้เสพสุขกับเหรียญมีมนะครับ ใครที่ติดตามช่องของผมก็จะประมาณนั้น ส่วนลูน่า ก็ถือว่าเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้ว คุณต้องตัดสินใจแล้วว่าจะต้องเก็บ ราคานี้แหละนะครับ เป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน แล้วก็ช่วงนี้มีเหรียญมีมสองตัว นะครับ คือเหรียญมีมที่ชื่อมาเลน่านะครับ เราก็ทำ เมื่อวานนี้ก็เข้า Bitcoin เข้า Binance เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคาก็ไปถึง เจ็ดสิบ ดอลลาร์ มารีน่าก็ มารีน่าก็ ก็อยู่ที่ สิบเอ็ด ดอลลาร์นะที่ผมทำคลิปตอนนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ไปเท่ากับทรัมป์แต่น่าจะดุพอสมควร นะ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ เล่นพอหอมปากหอมคอนะ ก็โดยข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามเรามีกลุ่ม Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็หลักสูตรเหรียญต้นน้ำ เรียนก่อน รวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ และวิดีโอคลิป นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ ห้า ที่นั่ง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมในราคา สามพันห้าร้อย บาท ถ้า มันบูแล้ว หมายถึงตลาดตอนนี้คือกระทิงแน่นอนแล้วนะครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ผมจะปรับราคาขึ้น นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาสอนเยอะ นะครับ ทั้งทำคลิปทั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมสอนตัวตัว เราก็ติดตามในกลุ่มอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะไม่ได้มีเวลามาก ก็จะเพิ่มเพื่อจะรับคนน้อยลง นะครับ ช่วงนี้ต้องการคนอีกหกคน นะครับ หมดแล้วหมดเลย ไม่มีแล้ว โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปประมาณนี้สำหรับวันนี้ โทษทีครับ เชียงใหม่อากาศมันเย็น สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ